欧米列強の強い圧力の中、アジアで独立を守り続けた日本とタイ。
เมื่อรายการทีวีญี่ปุ่นยกย่องพระมหากษัตริย์สองมหาราชของไทย ผู้พาสยามให้ผ่านวิกฤตครั้งใหญ่
新たな船出の時を迎えたタイと日本。二人の若き君主がアジアの歴史の表舞台に立ったのです。
ย้อนกลับไปในปี สองพันสี่ รายการทีวีญี่ปุ่น ย้อนรอยประวัติศาสตร์ ซึ่งออกอากาศไปทั่วประเทศญี่ปุ่น ได้นำเสนอเรื่องราวของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ ห้า โดยกล่าวว่าเรื่องราวของรัชกาลที่ ห้า ของสยาม คล้ายกับสมเด็จพระจักรพรรดิเมจิของญี่ปุ่นอย่างยิ่ง พระจักรพรรดิเมจิคือผู้สร้างการปฏิรูปครั้งใหญ่ที่ประเทศญี่ปุ่นในปีคศหนึ่งพันแปดร้อยหกสิบแปด โดยรวมอำนาจจากโชกุนกลับสู่จักรพรรดิอีกครั้ง การปฏิรูปครั้งนั้นก็ก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงต่อระบอบการปกครองและโครงสร้างทางสังคมของญี่ปุ่นอย่างมหาศาล ทั้งพัฒนาการสร้างสาธารณูปโภค พัฒนาระบบกฎหมาย เศรษฐกิจ เพิ่มอำนาจทางการทหาร ภายใต้คำขวัญที่ว่า ประเทศมั่งคั่ง กองทัพแข็งแกร่ง จึงทำให้ประเทศญี่ปุ่นก้าวสู่อุตสาหกรรมอย่างรวดเร็ว และนำไปสู่ความทันสมัยมาจนถึงยุคปัจจุบัน จักรพรรดิเมจิของญี่ปุ่นมีพระราชประวัติคล้ายกับพระเจ้าอยู่หัวของสยาม คือรัชกาลที่ ห้า เป็นอย่างมาก พระจักรพรรดิเมจิขึ้นครองราชย์ในวัย สิบหก
ชนสา
ในปี หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบเจ็ด ส่วนรัชกาลที่ ห้า ทรงขึ้นครองราชย์เมื่อปี หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบแปด ในวัย สิบห้า
ชนสา
คุณประการทั้งสองพระองค์คือการนำพาประเทศญี่ปุ่นและประเทศไทยลอดพ้นจากอาณานิคมของชาติตะวันตกรวมถึงสร้างความทันสมัยในทุกด้านให้กับประเทศ ปี หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบสาม สหรัฐอเมริกา โดยนายพลเพอร์รี่ส่งเรือรบดำมาขู่ให้ญี่ปุ่นเปิดประเทศ ในขณะนั้นเองสยามก็ต้องยอมทำสนธิสัญญาที่ไม่เป็นธรรมกับชาติตะวันตก ทั้งสองประเทศตระหนักดีว่าหนทางเดียวที่จะรักษาเอกราชให้รอดพ้นจากภัยคุกคามตะวันตก นั่นก็คือการพัฒนาประเทศให้ทันสมัยในทุกด้าน โดยสื่อญี่ปุ่นยังเผยเอกสารของรัชกาลที่ ห้า ที่ทรงมีพระราชดำรัสว่าด้วยการปกครองของบ้านเมืองยังมีอยู่ในปัจจุบัน โดยทางยุติธรรม หรืออยุติธรรมของศัตรูก็ดี ต้องอาศัยความเปลี่ยนแปลงไปในทางบำรุงรักษาบ้านเมือง ทางญี่ปุ่นได้เดินตามยุโรปมาแล้ว และซึ่งประเทศทั้งปวงมีศรีวิไล นับว่าเป็นทางอันเดียวที่จะรักษาบ้านเมืองได้ ในขณะที่ญี่ปุ่นได้ส่งคณะทูตไปศึกษาอารยธรรมตะวันตก สยามเราก็ได้พัฒนาระบบการปกครองต่างๆ เช่น การใช้ระบบการคลังแบบอังกฤษ การใช้ระบบกฎหมายแบบฝรั่งเศส การใช้การทูตแบบสหรัฐอเมริกา และระบบรถไฟแบบเยอรมนี ซึ่งในสมัยรัชกาลที่ ห้า มีชาวญี่ปุ่นหลายคนมีส่วนสำคัญในการปฏิรูปสยาม ยกตัวอย่างเช่น มาซาโอะโทคิชิ ชาวญี่ปุ่นที่มาช่วยราชสำนักสยาม ปรับปรุงกฎหมาย เรียกได้ว่าสมัยนั้นเปิดกว้างเพื่อที่จะปรับปรุงพัฒนาประเทศ ซึ่งมาซาโอะโทคิชิได้เข้ามาช่วยราชสำนักในการวิจัยปรับปรุงกฎหมายสยามเมื่อปี หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบห้า ให้กฎหมายสยามทันสมัยเยี่ยงยุโรป ซึ่งก็วิจัยปรับปรุงมากว่า สิบห้า ปี จนสามารถแก้ไขสัญญาที่ไม่เป็นธรรมกับฝ่ายตะวันตก และทำให้ท่านได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากรัชกาลที่ ห้า ให้มีหน้าที่สำคัญนั่นก็คือ การถูกแต่งตั้งเป็นเอกอัครราชทูตญี่ปุ่นประจำกรุงสยามในเวลาต่อมา มีชื่อสยามด้วยนั่นก็คือ พระยามหิธรมโนปกรณ์โกศลคุณ แต่ท่านก็มีอาการป่วยจึงกลับไปรักษาตัวที่ญี่ปุ่น และต่อมาก็ได้กลับมาสยามเพื่อรับตำแหน่งเอกอัครราชทูต ดำรงตำแหน่งไม่นานก็ถึงแก่กรรมณแผ่นดินสยามเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเอ็ด นอกจากนี้ญี่ปุ่นยังส่งคนมาช่วยเลี้ยงเพาะไหมและทอผ้าในภาคอีสานของประเทศไทย ช่วยสร้างอาชีพในหมู่ชาวบ้าน เพราะถ้าพูดถึงเรื่องผ้าในสมัยนั้น ญี่ปุ่นสามารถผลิตผ้าที่สวยมีคุณภาพได้ดีสุดๆ ก็เลยนำองค์ความรู้มาส่งต่อแก่ชาวสยาม และในด้านการศึกษารัชกาลที่ ห้า ก็ทรงริเริ่มให้การศึกษาสำหรับสตรีไทย โดยจัดตั้งโรงเรียนราชินี ซึ่งทางญี่ปุ่นเองก็ได้ส่งนางเทสึยาสุอิมาช่วยสอนและเป็นครูใหญ่คนแรกของโรงเรียนราชินี ถือว่าเป็นบุคคลสำคัญในการวางรากฐานการศึกษาสำหรับสตรีไทย
当時ラオスは貢ぎ物を納める代わりにタイの保護下に入っていました。タイと朝貢関係にある国や地域はラオスの他にも西カンボジアやマレー半島の一部にもありました。
นอกจากนี้สื่อญี่ปุ่นก็ได้พูดถึงเหตุการณ์การสูญเสียดินแดนรศหนึ่งหนึ่งสองของสยามว่าในสมัยนั้นลาวอยู่ภายใต้การคุ้มครองของไทย หรือเป็นประเทศสลาด นอกจากลาวก็ยังมีพื้นที่อื่นๆ เช่นกัมพูชาตะวันออก และบางส่วนของคาบสมุทรมาลายู ผู้เชี่ยวชาญญี่ปุ่นอธิบายว่าพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระจักรพรรดิเมจิทรงต่างเผชิญกับความยากลำบากในการปฏิรูปและการพัฒนาประเทศให้ทันสมัยซึ่งทำให้ญี่ปุ่นและไทยเป็นชาติในเอเชียที่สามารถรักษาเอกราชไว้ได้ และคุณูปการอันยิ่งใหญ่ของพระมหากษัตริย์ได้สะท้อนผ่านความเป็นไทยอยู่ในสีแดง ขาว และน้ำเงิน หรือมันอยู่ในธงชาติไทยนั่นแหละ ได้สื่อถึงความยิ่งใหญ่ความเป็นไทยอยู่ในนี้หมดแล้ว รัชกาลที่ห้าสวรรคตเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบ และอีกสองปีต่อมาสมเด็จพระจักรพรรดิเมจิก็สวรรคตในช่วงเวลาใกล้เคียงกันคือปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสอง ทั้งสองพระองค์ไม่เพียงมีชีวิตที่ใกล้เคียงกันอย่างมากแต่คุณูปการของกษัตริย์ไทยและพระจักรพรรดิญี่ปุ่นทำให้ไทยและญี่ปุ่นเป็นชาติในเอเชียที่รักษาเอกราชไว้มาจนถึงปัจจุบัน จากพระปิยมหาราชรัชกาลที่ห้าถึงพระเจ้าอยู่หัวภูมิพล สื่อญี่ปุ่นกล่าวว่ารัชกาลที่ห้าทรงรักษาเอกราชความเป็นไทยในยุคล่าอาณานิคมในขณะที่พระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่เก้าทรงได้คลี่คลายวิกฤตในประเทศไทยหลายๆครั้งโดยเฉพาะในยุคสงครามโลกและสงครามเย็นเรื่องปัญหาปากท้องสุขอนามัยโภชนาการของประชาชน นับตั้งแต่อดีตมาจนถึงปัจจุบัน จนชาวไทยเรียกขานกษัตริย์สองพระองค์ว่าพระปิยมหาราชและพ่อหลวง แล้วเพื่อนๆล่ะมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องราวเหล่านี้ ขอบคุณทุกคนที่ได้เข้ามาดูคลิปนี้ขอบคุณคอมเมนต์สายไวที่เข้ามาให้กำลังใจแอดไว้เสมอและขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีที่กด Donate Super Thanks มาให้แอดตลอดต่อลมหายใจให้กับช่องนี้สุดๆอย่าลืมกดแชร์เรื่องราวเหล่านี้ส่งต่อให้เพื่อนๆได้รับรู้ด้วยนะว่าไทยกับญี่ปุ่นถึงแม้จะอยู่ห่างไกลกันแต่ความสัมพันธ์คือ สุดๆไปเลย และเรามาเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ